พี่น้องสาวเอ๋สาวอีสานค่ะ คลิปนี้เนาะค่ะเฮาสิมาเบิ่งหน้าที่อีกมุมหนึ่งของเฮาเนาะค่ะพี่น้อง หน้าที่ในการงานอีกมุมหนึ่งเนาะค่ะนอกเหนือจากสวนเกษตรเนาะค่ะมื้ออื่นมื้อฮื้อก็สิเป็นวันพระเนาะค่ะสาวเอ๋ก็เลยพาพี่น้อง มาเบิ่ง การเฮ็ดการเฮ็ดงานของเฮาเนาะค่ะคือมื้อนี้เนาะค่ะเตรียมห้อยพวงมาลัยดอกดาวเรือง เนาะค่ะ เนาะค่ะเฮาตัดดอกดาวเรือง เนาะค่ะ เตรียม ห้อยพวงมาลัยเนาะค่ะเฮาก็ห้อยไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วเนาะค่ะ นี่ก็มาเตรียมไปเรื่อยๆเนาะค่ะถ้าเฮาตัดหลายมันก็สิเหี่ยว เนาะค่ะ พี่น้อง เฮาก็ตัดไปทีละถุงจั่งซี้เนาะค่ะ ดาวเรืองก็สิมาเป็นถุงจั่งซี้ เนาะค่ะถุงละ200มาตัด เนาะค่ะทีละถุงห้อยทีละถุงเนาะค่ะ แล้วก็ใส่ถุงคืนเนาะค่ะ เพราะว่ามันคายน้ำออกมันก็ยังสดชื่นคือเก่าเนาะค่ะ ถ้าพัดลมทอมันก็สิเหี่ยว เนาะค่ะ เดี๋ยวตัดแล้วเราไปเบิ่ง บรรยากาศในการห้อย เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ เกษตรไปจั่งซี้ล่ะค่ะ งุบงับงุบงับ <laughs> เบิดมื้ออยู่ผู้เดียวจั่งซี้ล่ะ จนได้200พวงค่อยสิเซาเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ อยู่คนละมุมเนาะค่ะ สาวเอ๋ก็สิอยู่มุมหน้าบ้านเนาะค่ะ ก็สิมุมนี้ถ่ายจากมุมหน้าบ้านพู้นล่ะค่ะ สาวเอ๋ เนาะค่ะ เดี๋ยวเราเบิ่ง ห้อยไปเรื่อยๆเนาะค่ะ พี่น้อง บรรยากาศเหตุการณ์เหตุงานของเราอีกมุมหนึ่งเนาะค่ะ มุม ของไผของมันเนาะค่ะ เนาะค่ะ เข็มหนึ่งเพิ่นก็สิได้หนึ่งพวง เนาะค่ะ เพิ่นก็สิเฮ็ดไว้จั่งซี้ล่ะค่ะ พี่น้องหลายๆแล้วเพิ่นจั่งค่อยสิ มามัดทีเดียวเนาะค่ะ พี่น้องนี่คืออีกมุมเนาะค่ะ มุมในบ้านเดี๋ยวสาวเอขออนุญาตไปเฮ็ดงานต่อก่อน เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ให้ชมทุกมุมเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นสวนเกษตรหรืออยู่ร้าน เนาะค่ะ โอ้ยมือสั่น อันนี้แน่บ่งาม รอยมาไล่ดาวเรืองเนาะค่ะพี่น้อง อีกมุมหนึ่งของเฮาค่ะ ร้อยมาลัยดาวเรืองค่ะ เอาหยัง
ไกล
ไม่ใช่ละ
ไม่ชัด
นี่เนาะค่ะ คือหน้าที่หนึ่งของเพิ่นเนาะค่ะ <laughs> หลังจาก อันจากการเป็นตากล้องแล้วเนาะค่ะ ฮอดมื้อเฮ็ดงานก็ต้องห้อยมาลัยเนาะค่ะพี่น้อง ห้อยมาลัยดาวเรืองเนาะค่ะ เตรียมไว้เนาะค่ะ มื้ออันนี้เพิ่นเตรียมไว้แล้วเด้อค่ะ ได้หลายถุงแล้ว4ถุง ถุงละ20เนาะค่ะ เนาะค่ะพี่น้องค่ะ80พวงแล้วเนาะค่ะแต่เช้ามานี่ เฮ็ดประมาณ200พวง ต่อพระเนาะค่ะ อันนี้คือหน้าที่ของแฟนสาวเอเด้อค่ะ คือห้อยมาลัยดาวเรืองพวงละ10บาทกับ20บาท เนาะค่ะ เอาใส่ยกให้พี่น้องเบิ่งแหน่มัดแล้ว เนาะค่ะ อันนี้พวงละ10บาทเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดงานต่อไปค่ะ อันนี้คือพวงละ10บาทเนาะค่ะพี่น้องเฮาบ่ได้ขายแพงนะคะ ขาย10บาท ถ้าพวงใหญ่ก็คือ8ดอก หก เจ็ด เจ็ดดอกเนาะค่ะ ข้างหนึ่ง อันนี้พวงน้อยสี่ดอกเนาะค่ะ ต่อข้าง 10 บาทเนาะค่ะ กำไรพวงละ 2 บาท 3 บาทเนาะค่ะพี่น้อง แล้วแต่ช่วงหน้าดาวเรืองแพงหรือว่าถูกเนาะค่ะ โอ้ย หัวสิขาดตัวนี้ หน้าที่ไผหน้าที่มันเนาะค่ะพี่น้อง สาวเอก็สิกำดอกไม้เนาะค่ะ แฟนสาวเอเพิ่นก็สิห้อยดาวเรืองจั่งซี้เนาะค่ะ เฮ็ดจั่งซี้มา 3 ปีแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เสร็จแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปก็สิเฮ็ดเป็นพวงกลมเนาะค่ะ อันนี้เราก็ใส่ถุงไว้แล้วเราไปอัดถังน้ำแข็งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สิไปอัดถังน้ำแข็งเนาะค่ะ ใส่ถุงแบบนี้ ถุงดาวเรืองแหละค่ะ เราก็สิไปอัดใส่ถังน้ำแข็งเนาะค่ะ ฮอดวันพระเราก็สิได้เอาออกขายเนาะค่ะ เทื่อละ 20 พวง 20 พวงเนาะค่ะ เฮ็ดประมาณ 200 พวงเนาะค่ะ ต่อพระหนึ่งเนาะค่ะ อันนี้คือหน้าที่ของเพิ่นเนาะค่ะ แฟนสาวเอเนาะค่ะ นอกจากเป็นตากล้องแล้วเนาะค่ะ ก็มีหน้าที่ร้อยมาลัยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สาวเอฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะคะ ติดตามเป็นกำลังใจให้สาวเอเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่หรือแฟนคลับเก่าๆเนาะค่ะ คลิปนี้สาวเอค่ะสิขอลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ